ไม่น่าเชื่อว่าจากสถานการณ์ธรณีพิบัติภัยหรือแผ่นดินไหว นอกจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่โดนทัวร์ลงหนักแล้ว ซึ่งมาจากกรณีอาคารแห่งใหม่ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถล่มลงมา ปรากฏว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ก็เป็นอีกหน่วยงานที่ต้องคอยรับรถทัวร์กันช่ำๆไม่แพ้กัน โดยมีต้นเหตุมาจากระบบการแจ้งเตือนเหตุการณ์ภัยพิบัติที่ล่าช้า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ถึงขนาดที่แพทองธารชินวัตรต้องลงมาไล่สอบถามถึงต้นสายปลายเหตุทันที จนได้รับคำตอบว่ามีสองหน่วยงานที่รับผิดชอบ ได้แก่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.และกสทช.ซึ่งตามขั้นตอน ปภ.จะได้รับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเมื่อได้มาแล้วจะดำเนินการส่งให้กสทช.โดยครั้งนั้น ปภ.แจ้ง กสทช.เพื่อส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนประชาชน สี่ ครั้ง ครั้งแรกเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที เนื่องจากสถานการณ์เกิดขึ้นแล้ว ปภ.จึงส่งในลักษณะการแจ้งให้ประชาชนเข้าไปเก็บของในอาคารได้ แต่กสทช.สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มที่ เพราะระบบที่รองรับนั้นสามารถกระจายข้อความได้เพียงครั้งละ สองแสน เลขหมายเท่านั้น เพราะระบบเตือนภัยที่สมบูรณ์ที่เรียกว่า Cell Broadcast ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นายกรัฐมนตรีเองจะไปคาดคั้นกสทช.มากก็ไม่ได้ เพราะกสทช.ไม่ได้เป็นหน่วยงานที่อยู่ในกำกับดูแลของรัฐบาล อาจจะไม่ใช่องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญเหมือนกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ แต่ก็เป็นเขตปลอดการเมืองพอสมควร โดยการบริหารงานจะอยู่ภายใต้การควบคุมของประธานกสทช.เป็นหลัก เมื่อกสทช.จะทัวร์ลงหนักมากขึ้น ทำให้กรรมการกสทช.ต้องออกมาบ่นตัดพ้อผ่านทาง เฟซบุ๊ก กันเลยทีเดียว อย่างพลอากาศโทดอกเตอร์ธนพัฒน์ รายเจริญ ที่ระบุว่าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นับเป็นประสบการณ์สำคัญอีกครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้อยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหว ในขณะที่นั่งทำงานอยู่ที่สำนักงานกสทช.ชั้น สิบ จึงได้ให้ทีมงานรีบลงบันไดมาข้างสนามเพื่อความปลอดภัย ซึ่งก็ดีใจมากที่ทีมงานและพนักงานสำนักงานกสทช.ทุกคนปลอดภัย แม้ว่าจะไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ เพราะมีหนังสือสั่งการ หากกรรมการกสทช.จะให้สำนักงานดำเนินการใดๆ ต้องให้ประธานมอบหมายก่อน ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าการทำงานของกสทช.กำลังเผชิญกับปัญหารอบด้านอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมและประชาชนเห็นเป็นประจักษ์ คือความล่าช้าของการก่อสร้าง อาคารสำนักงานกสทช.แห่งใหม่ ย่านรัตนาธิเบศร์ ที่มีงบการก่อสร้างสูงกว่า สองพันหกร้อย ล้านบาท แต่ปัจจุบันอยู่ในสภาพรกร้าง ทั้งที่เคยประกาศว่าโครงการจะเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากการเปลี่ยนแปลงตัวกสทช.ทำให้ขาดความต่อเนื่องในการดำเนินการ โดยเฉพาะการแก้ไขแบบการก่อสร้างหลายครั้ง ก่อนที่จะมีการหยุดก่อสร้างในปัจจุบัน อีกทั้งเวลานี้สำนักงานกสทช.เองยังไม่มีเลขาธิการสำนักงานกสทช.ตัวจริง ทำให้ผู้รักษาการในปัจจุบันไม่อาจเข้ามาแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มที่ นี่ยังไม่นับปัญหาในเชิงประสิทธิภาพในการทำงานของนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์ ประธานกสทช.เพราะมีการพยายามรวมศูนย์อำนาจไว้ และให้ความสำคัญกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ มากกว่าการทำงานในประเทศไทย ขณะเดียวกันคุณสมบัติตามกฎหมายของประธานกสทช.เองก็มีปัญหาเนื่องจากมีปัญหาว่าอาจจะยังไม่ขาดจากการเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย ซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยมหิดล เพราะลาออกไม่ทันก่อนที่จะได้รับตำแหน่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่วุฒิสภาทั้งชุดก่อนและชุดปัจจุบันได้ตรวจสอบมาตลอด แต่ประธานกสทช.ก็แสดงการปฏิเสธไม่ยอมรับอำนาจการตรวจสอบจากวุฒิสภาทั้งๆที่ตัวเองก็มาจากการเลือกของฝ่ายนิติบัญญัติด้วยซ้ำ ปัญหาทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านของกสทช.เวลานี้ล้วนเต็มไม้เต็มมือไปหมด และยังไม่เห็นอนาคตเลยว่าจะมีทางออกในเรื่องนี้อย่างไร ประชาชนจะฝากความหวังไว้ได้หรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องเร่งด่วน อย่างการพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภัยให้มีความสมบูรณ์และทันต่อสถานการณ์มากขึ้น ดังนั้นจึงไม่แปลกที่กสทช.เวลานี้น่าจะเป็นหน่วยงานแรกๆที่ควรถูกยุบและมาออกแบบกันใหม่ กสทช.แบบใหม่อย่างที่ควรจะเป็นนั้นต้องเป็นอย่างไร